สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเลยเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง หนูสิพาไปเก็บเห็ดป่าตำรวจคือเก่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะว่าสิได้เห็ดน้อยเห็ดหลายส่ำใดค่ะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ พ้อแล้วค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานค่ะ โอ้ย เห็ดระโงกค่ะพี่น้อง เห็ดระโงกขาวค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ เลยค่ะพี่น้อง ค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ย ไปหากันต่อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกขาวค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ทางนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย งามเลยค่ะพี่น้อง เลือกขึ้นได้ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อยู่นำกันสองดอกเลยค่ะพี่น้อง นี่หน่อยดีดี นี่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง หากันต่อค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าขาวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทางนี้เห็ดแดงค่ะพี่น้อง หมดกระไร หมดกระไร นี่ค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดระโงกขาวบานค่ะ สองดอกเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย ขออนุญาตเด้อค่ะ ขาไว้ค่ะพี่น้อง ค่ะ หาต่อค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าขาวค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าขาวแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
อีกดอกหนึ่งเด้อ
ทางนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ มันต้องสิเริ่มออกซะเด้อบ่ค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย งามเลยค่ะ ขาตันๆ เลยค่ะ มีกีมันค่ะพี่น้อง กำลังแตกขึ้น เห็ดหน้าแหล่ นี่แตกเลยค่ะ แตกในดินค่ะพี่น้อง กี่เห็ดหน้าขาวค่ะพี่น้อง มันตันดีๆ ค่ะ ทางนี้บานแล้วค่ะ โอ้ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ขาตันอยู่เด้อค่ะ ทางนี้ค่ะพี่น้อง มาค่ะ สองบานค่ะ มันหนาเลยค่ะพี่น้อง นั่นค่ะ งามๆ มาค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่แตกในดิน ใส่ตาก่อนครับพี่น้อง มันกันสามสี่ดอก ดินดีอยู่ค่ะ เห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งกาแฟค่ะ ตัดขาไว้ค่ะ ถมเสื้อไว้ <laughs> ทางนี้หนึ่งดอกจ้า หมุนเอาเลยค่ะพี่น้อง แกงแซ่บอยู่ค่ะ ขม ขมอำลำ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง กี่มัน ระโงกขาวค่ะพี่น้อง ระโงกขาวค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง งามคัก เห็ดเผิ้งหวานค่ะพี่น้อง หรือเห็ดผึ้งข้าวนะคะ โอ้ สองดอกค่ะพี่น้อง แกงหวานจ่อยๆ นะคะ เห็ดขี้ไก่เดือนค่ะพี่น้อง หรือเห็ดไส้เดือนนะคะ ตระกูลเดียวกันกับเห็ดระโงกหรอค่ะ นี่ค่ะ แกงกะแซ่บคือกันค่ะพี่น้อง ป่นกะแซ่บค่ะ เห็ดระโงกเหลืองค่ะพี่น้อง โอ้ย งามๆ เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดเผาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งเด้อ หนูสิใส่แนวขวดให้เบิ่งแล้วบัดทีนี้ <laughs> นี่บ่คะ ดอกลอยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นผลงานที่เฮาได้ในมื้อนี้เด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ มีเห็ดระโงกขาวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งหวานค่ะ ก็เห็ดรวมต่างๆ ล่ะค่ะพี่น้อง ก็มีเห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดเผิ้งกาแฟ เห็ดหน้าขาวค่ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูเด้อจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ